วันนี้นะคะแม่ค้าเอาขนมจีบมาเสิร์ฟให้กับคุณเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นขนมจีบที่ทานได้ค่ะ เป็นขนมจีบที่ถือได้ ถือแบบไม่เคอะเขินแล้วก็ไม่อายใครด้วยนะคะ นั่นก็คือกระเป๋ารุ่นนี้ค่ะ กระเป๋าทรงขนมจีบ หลายคนถามในคลิปที่แล้วที่แม่ค้าลงไปถามว่าเอ๊ะทำจากวัสดุอะไร วันนี้ก็พูดได้เต็มปากนะคะ คลิปที่แล้วลืม วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกระเป๋าหวายสานทรงขนมจีบค่ะคุณ นี่สวยงามมากๆมาทำความรู้จักกันเลยว่าเฮ้ยมันสวยยังไงมันดียังไงประโยชน์ใช้สอยเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเอาตัวอย่างเอาตัวนี้ก็ได้เพราะว่าอันนี้เป็นของลายที่แล้วนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นไปแล้ว วันนี้เอาลายใหม่มานำเสนอค่ะ เริ่มจากนะคะเป็นทรงขนมจีบอย่างที่คุณเห็นนะคะ ฐานกระเป๋าตรงนี้นะคะอยู่ที่ 7.5 นิ้ว ซึ่งจุของได้เยอะมาก เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ ด้านในคุณให้เปิดด้านในก่อนเลย ด้านในบุผ้าให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็จะมีช่องซิปให้สำหรับใส่เหรียญใส่เงินอะไรแบบนี้ซึ่งมันจะได้ไม่กระจาย คุณใส่ของได้เยอะจุของได้เยอะจริงๆ ชอบตรงที่ว่ามันเป็นทรงตั้งแบบนี้เวลาวาง คือมันก็ไม่ ลงไปกองกับพื้น แล้วเวลาเราหาของหาอะไรเนี่ยมันหาได้ง่าย เนื่องจากว่าเราบรรจุของได้เยอะ ดังนั้นของก็จะมากองรวมกันอยู่ที่นี่แล้วเวลาค้นหามันก็ง่าย มองเข้าไปเห็นเลยคุณนะคะ แล้วก็จัดปรับทรงได้ แล้วด้านนอกเนี่ยคือเขาสานให้เป็นแบบเป็นหวายเอามาสานโดยผ่านกรรมวิธีนะคะ หวายเนี่ยในภาพจำของแม่ค้าเนี่ยนะคะ คือมันต้องแข็งๆหนาๆแล้วก็ถือไปวัดอะไรแบบนี้แต่นี่คือไม่ใช่เขาปรับมาให้มัน นุ่มนิ่มแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มาเคลือบด้วยสีให้มันมีความเงาเงาวาวๆและมีความแบบ จับแล้วมันสบายมือค่ะคุณมันไม่แข็งเหมือนแต่ก่อนนะคะ ด้วยความกรรมวิธีต่างๆที่เขาทำนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สวยงามมากๆ แล้วมันเวลาถือคือมันก็ดูดีดูน่ารักมันเป็นงานไทยๆงานทำมือคุณเห็นไหมคะเนี่ยน่ารักมากๆ ตรงสายคล้องแขนเนี่ยก็ทนทานมากๆ แล้วก็มีแต่งลูกโป่งลูกปัดแบบนี้ลูกปัดไม้น่ารักมากคุณ ผู้หญิงเราเนาะมีกระเป๋าหลายใบถือแต่ละใบเนี่ยมันไม่ซ้ำกันเลยบางทีไปงานนี้ถือแบบนี้ไปเที่ยวที่นั่นถือแบบนี้ อยากจะให้คุณเปิดใจถือกระเป๋าใบนี้ถึงราคาอาจจะไม่ได้สูงมากมายเชื่อเลยว่าคุณอาจจะมีตั้งแต่ราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหลายหมื่น ลองเปิดใจดูใบนี้ไม่แพงแต่ว่าดูดีถือแล้วดูแพงนะคะ บอกเลยเรามีลายอะไรมาบ้างอ่ะเริ่มลายแบบในมือแม่ค้านี่ก็น่ารักเป็นลายสก๊อตเนี่ยเท่ๆถือใส่กับผ้าไทยก็เก๋หรือว่าคุณจะใส่กับชุดธรรมดาธรรมดาในวันธรรมดาของคุณก็เท่มากๆเพราะมันใส่ของได้เยอะอันนี้คือประโยชน์แต่ว่าความเก๋ก็ไม่ได้น้อยหน้านะอ่ะหรือว่าลายนี้ก็สวยค่ะเรียบๆดูดีดูหรูนะคะ หรือจะเป็นลายนี้ลายนี้ก็เป็นลายสก๊อตแบบไม่เยอะน่ารักน่ารักหรือจะติดตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้โอ้มันก็น่ารักมากนะคะอันนี้ ลายเดิมที่คนถามหากันเยอะๆเลยก็นี่ลายนี้ ลายนี้ก็คือเป็นลายที่ถูกถามหาเยอะ ลายนี้เช่นกัน2ลายนี้ก็น่ารักดูทันสมัยดูดีนี่ใส่สลับกันก็ได้คุณนี่หรือจะเป็นลายนี้ลายนี้ก็สวยนะคะมีทั้งหมด6ลายในรอบนี้นะคะแล้วก็ยังมีเหลือลายนี้ลายเดิม ก็ยังมีคนถามหากันอยู่โอเคเดี๋ยวคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้ว่าแต่ละลายมีลายอะไรบ้างมาฟังราคากันค่ะราคารุ่นนี้นะคะเหมือนเดิมอยู่ที่390ถ้าใครเก็บปลายทางก็คือ440แม่ค้าไม่มีโปรแต่ถ้าใครอยากจะซื้อ2ชิ้นนะคะก็อยู่ที่750ลดให้ได้นิดหน่อย750เผื่อว่าใครอยากจะเอาไปฝากพี่ฝากน้องหรือว่าเอาไปใช้เอง2ใบวันนี้ฉันถือใบนี้พรุ่งนี้ฉันถือใบนี้อะไรแบบนี้นะคะก็คือ2ใบ750ถ้าเก็บปลายทาง790ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆถ้าสนใจลายไหนชอบสีไหนก็ทักมาได้เลยนะคะช่วงนี้ใกล้จะสงกรานต์นะคะเอาไปเป็นของฝากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าลูกๆของคุณก็ได้ลูกสาวอย่างเงี้ยลูกสาวแม่ค้าชอบแล้วนะคะเนี่ยเอาเป็นของขวัญของฝากให้ได้เลยนะคะเป็นของขวัญปีใหม่ไทยโอเคลาไปแล้วกับกระเป๋าสวยๆแบบนี้คุ้มใส่แล้วก็คือใส่ได้จุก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  ไปนะคะ